ยุคปัจจุบันเนี่ยจะเป็นยุคที่ว่าเราเรียกร้องในเรื่องของสิทธิมากเกินไปเนี่ยจะเรียกร้องแต่ว่าฉันต้องได้อะไร แต่แทบไม่มีเคยเลยที่พูดว่าฉันต้องทำอะไร
ต้องทำอะไร
เรื่องของคำว่าภาระความรับผิดชอบเนี่ยเป็นสิ่งที่คนเกลียดที่สุด แต่ชอบเรียกร้องจากคนอื่นมากที่สุด Mindset ของผู้ศรัทธาข้อที่สำคัญมากๆก็คือ มุสลิมเราต้องมองว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทั้งหมดพื้นฐานเพื่อให้อัลลอฮ์พอพระทัยอัลลอฮ์บอกว่าอินนามานุฏอิมุกุมลิวจิลลาฮ์ลานุรีดุมินกุมญะซาอะวะลาชุกูรออินนานะคอฟุมิร็อบบินายอมอะบูซันกอมกอรีรอก็คือพวกเราบอกว่า mindset ของผู้ศรัทธานะพี่น้อง อันนี้จำให้ขึ้นใจนะพี่น้อง เพราะว่ามันมีหลายคนจริงๆ เวลาไปช่วยคนอื่น แล้วคนนั้นหักหลังมาเสียใจ เวลาที่เคยเอาอาหารให้คนอื่น แล้วเขาไม่เห็นหัวเราเนี่ย บางทีมาเศร้า บางทีมาโกรธ บางทีมาเกลียด พอไม่เข้าใจอัลกุรอานนี้ที่พวกเราบอกว่าผู้ศรัทธา mindset ของเขาเนี่ย พอเขาช่วยใครปุ๊บเขาจะบอกว่าอินนามานุตะอิมุกุมลิวะจิลละนี่นะที่ฉันให้อาหารพวกเธอเนี่ย ฉันทำเพื่ออัลลอฮ์ฉันไม่หวังว่าเธอจะมาตอบแทน ไม่แม้แต่จะหวังคำขอบคุณ ประเด็นนี้สำคัญมากถ้าเกิดว่าเราสามารถช่วยผู้อื่นได้ โดยถึงขั้นที่ว่าเราไม่แคร์เลยว่าเขาจะ
รู้หรือไม่รู้
ขอบคุณเราไหมเออเขาจะรู้ไหมเขาจะตอบแทนเราไหมถ้าเราไปจนถึงขั้นนั้นได้นั่นคือ mindset ของผู้ศรัทธาที่ว่าหัวใจเราผูกพันกับอัลลอฮ์ถ้าอย่างนั้นคนบนดินไม่สามารถทำร้ายจิตใจเราได้